เลขเด็ดวัดกุดแห่ จระเข้หลวงพ่อพิบูล วันนี้อยู่ที่จังหวัดอุดรนะครับ วัดเนี่ยที่ให้เลข ดังแล้วก็ หามาจากจระเข้เขาเรียกว่าวัดกุดแห่ นะครับ ตรงเนี้ยแต่ก่อนเขาบอกจระเข้มาก เนี่ยในสระเนี่ยนะตอนนี้มันเป็นเอ่อ หญ้าซะละ นะอันนี้เขาเลยปั้นจระเข้วัดกุดแห่เนี่ยปั้นไว้ แต่ก่อนเนี่ยให้โชคให้ลาภใครก็คงจะรู้จักนะ นะครับวัดกุดแห่ที่จังหวัดอุดรนะครับอำเภอพิบูลนี่ท่านผู้ชมไม่ธรรมดา นะครับ อันนี้เป็น เป็นปูนนะเขาเอาหินมาตั้ง หินมาตั้งตั้งแล้วก็เรียงไว้ นะครับทำเป็นไอ้เข้ ทำลูกตาเนี่ยมีลูกตาเขาด้วยเห็นปะ เนี่ยมีลูกตาเนี่ย เนี่ยเขาบอกว่าเขาหาเลขกันหาที่ดวงตานี่แหละ นะ หาที่ดวงตาเนี่ย ว่า มันขึ้นเลขหรือขึ้นตาม ที่ตัวท่านนี่แหละ นะเขาเรียกว่าวัดกุดแห่นะครับอยู่ที่จังหวัดอุดร นะครับอันนี้ก็จะเป็นศาลาที่ทำใหม่นะเขาสร้างถวาย นะครับเพราะตรงนี้มันเป็นหนองแล้วก็เป็น ทั้งหมดเนี่ยเป็นรั้วเนี่ยนะเขาจะทำเป็นได้หมดเลย ท่านผู้ชมเห็นไหม จะเป็น ไอ้เข้ทั้งนั้น นะครับทำเป็นไอ้เข้ ไม่มีอย่างอื่นเลยไอ้เข้ล้วนๆวันนี้ผมพาผู้ชมมาถึงที่แล้วนะอยู่ที่จังหวัดอุดรเนี่ยจะมาขอเลข มาขอเลขขอโชคขอลาภไปดูกัน นะครับ นี่เห็นไหม เนี่ยเลขเลขเลขแบบเนี้ย ที่ที่เขาดูในตากันนะ นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ยนะครับท่านผู้ชมคนก็คงจะได้ยินแล้วว่า วัดกุดแห่เนี่ยเขาดังเรื่อง เลขนะครับ เนี่ยเขาไปรู้ไอ้เข้หมดเลย นะครับ นะครับเป็น วัด ที่อันนี้มันเป็น เขาเรียกว่าเป็น เป็นหนองอะนะแต่ก่อนเนี่ยเขาบอกมันลึก แล้วเป็นหนองเขาก็เลยขุดมันทำถนนหนทาง นะหลวงพ่อพิบูลอำเภอพิบูลที่พี่นางสิพรไพพงศ์นับถือนะนะครับอยู่จังหวัดเดียวกันแหละห่างกันประมาณสัก ยี่สิบโลได้ไหม ไม่แน่ใจนะหลวงพ่อพิบูลที่ อยู่อำเภอพิบูลเขาตั้งเป็นชื่อหลวงพ่อเลย นะแล้วก็ ที่ เห็นไหม นี่เห็นเป็นป้ายวัดเขาไหมล่ะครับเนี่ยของแท้เลยนะ วัดวัดกุดแห่เห็นไหมถ้าเขียนมาเลยว่าเป็นเป็นวัดกุดแห่ นี่ จะไปดูไปเคหมดเลย นะครับ วัดนี้เขาเปิดหกโมงเช้านะ ไปบิณฑบาต เนี่ยดวงตาเนี่ย เห็นไหม เขาบอกดูที่แววตา นะครับดวงของไอ้เคเนี่ยจะเห็นเลข ผมก็ไม่รู้นะผมไม่เคยดู นี่นะเขาสร้างไว้ใหญ่มาก นะครับ นี่ อ๋อทำไม มองเห็นด้านในเหรอ ใสแจ๋วเลยท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยเขาบอกมองทะลุไปเลยด้านในผมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็นไหมเขาจะเห็นเลข ไม่รู้เขาหาตรงไหน <laughs> เขาบอกเขาหาที่ไอ้เข้เนี่ยท่านผู้ชม ไอ้เข้มันให้โชคให้ลาภ นะแล้วก็มีมีหลายตัวเรื่องของเรื่อง นะมีหลายตัว แล้วก็สร้างถวายไว้ นะสำหรับคนที่ให้โชคให้ลาภ แล้วก็จะมีไอ้เข้อยู่ นั่นเดี๋ยวเราไปไหว้ หลวงพ่อพิบูล นะครับ นะ เดี๋ยวนี้เราต้องไปที่คำชะโนดด้วยนะ นะครับเพราะ ใกล้ เวลาแล้ว นะครับ ที่จะต้องรับโชคเปิดใต้บาดาลรับทรัพย์ ไปดูหลวงพ่อพิบูล นะครับที่เขาย้าย ไปไว้นะแต่ก่อนท่านอยู่หลังนี้นะ อยู่หลังนี้ นะครับทีนี้ท่านย้ายไปหลังนู้น นะครับสำหรับคนที่ ชอบเสี่ยงดวงนะครับ นะเขาจะทำเป็นรั้วหมดเลยนะวัดกุดแห่เนี่ย นะครับใครที่เขาถูกหวยกันโหเรียกว่า วัดนี่เหลือเงินเป็นร้อยนะ วัดเหลือเงินเป็นร้อยล้านอ่ะเขาถวายไว้นะครับวัดเนี่ยนะท่านผู้ชมเห็นไหม สัญลักษณ์ นี่นะ มีเข้ทั้งเพราะท่านเนี่ยเป็นคน ปราบไอ้เข้หรือเสกไอ้เข้ไอ้เข้มันมารบกวนนะครับ นะเขาเรียกว่าเป็นเมืองบาดาลเลยก็ว่าได้ นะหลวงพ่อพิบูลองค์นี้นะครับอยู่วัดพิบูลที่คุณสิริพรอำไพพงศ์ท่านนับถือเพราะเป็นพระที่อยู่ ในอำเภอของท่านนะครับ ที่วัดป่าสว่างธรรม เย็นสบายเลยนะหลวงปู่เนาะ อืม ไอ้เข้มันมาทีนะมันกินวัวเล่นน้ำเล่นท่าเนี่ยมันกินหมดนะตรงเนี้ยทะลุไปที่หนองคายได้ นะครับ ที่ยืนอยู่นี่คือวัดกุดแห่นะท่านผู้ชมเห็นไหม เขามาขอโชคขอลาภกัน ก็ว่าแล้วจะดวงนะที่แน่ๆนะเดี๋ยวพาผู้ชมไป คำชะโนดนะครับคำชะโนดกัน ต่อเลยนะก็เรียกว่าวัดที่อุดรเนี่ย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนะครับ หลายที่ หลายทิศหลายทางนะครับนี่เป็นศาลาหลวงปู่หลวงพ่อ ที่ท่านสร้างไว้ให้นะครับ ด้วยน้ำพักน้ำแรง นะครับเขาบอกว่าให้ดูที่ตา ดูในเนี้ยเข้าไปอะ เห็นไหมผู้ชมผมว่ามันต้องมืดๆนะถึงจะขลัง ถ้ามันไม่มืดอ่ะ มันไม่แรง <laughs> เออมองไม่เห็นมีสองสององค์นะบนเนี้ยนะเป็นรูป เข้ที่เป็นบริวารหลวงปู่พิบูลเนาะ หลวงปู่พิบูลท่านผู้นิมิต วัดนี้แล้วก็ชื่อ วัดนี้นะวัดกุดแห่ท่านเป็นผู้สร้างนะครับอันนี้เขากำลังสร้าง พญานาค นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ หลายคนหลายท่านที่อยากจะบูชา หรือ สร้างเนี่ยเป็นคูเป็นคลองแต่ไอ้เข้เยอะ ไอ้เคไอ้แคนี่นะ วัดกุดแห่เนี่ยเขาบอกว่า สุดยอดนะครับว่าเรื่องราวของ หวยเลยแหละนะครับ ต้องใกล้วันจริงๆหรือปะนะอันนี้ก็ยังยี่สิบเก้า นะครับตอนนี้หลวงพ่อพิบูลอยู่ตรงนี้ นะผู้ชมนะผู้ชม ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะพาไปคำชะโนดต่อวันนี้ที่คำชะโนดนี่นะ นะครับเขาต้องมาขอเลขขอเบอร์กันล้นหลามแน่นอนเลยเพราะวันนี้เป็นวันดีนะ นะวันที่ยี่สิบเก้าด้วย เนี่ยนะเขาปั้น ปั้นพญานาค นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะเดี๋ยวจะพาไปที่คำชะโนดเสร็จจากตรงนี้แล้วเนี่ย นะท่านผู้ชม น้ำพูด ได้เลขยังอ่ะ ได้เลขไหมหนู ได้เลขไหม
ไม่
ไม่ได้หรอ
ไม่รู้ บ่เห็นเลย
ไม่เห็นด้วย
ดูไม่เป็น
ดูไม่เป็นอ่ะ เด็กเข้ามากับคุณพ่อคุณแม่เขา นะเข้ามา ดูไม่เป็น ไม่ใช่เด็กหรอกผมก็ดูไม่เป็น <laughs> เขาบอกมันอยู่ในตาอยู่ในจระเข้นี่แหละ นะ เขาดูกันยังไงอ่ะ เชิมเคยดูไหม ใช้เวลาระยะยาวถ้าดู วัดกุดแห่ครับอยู่ที่อำเภอพิบูลจังหวัด อุดรนะครับวันนี้ที่คุณสิริพรไพพงศ์ท่าน นะ ขึ้นอยู่นะครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟังนะใครที่อยากจะได้เลขได้เบอร์ต่างๆนะครับ